อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม AMiNOOKZ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม DOTA 2 นะครับผมซึ่งโอ๊ย แมวมันพยายามจะ ทำอะไรสักอย่าง วันนี้ก็อยู่กับเกม DOTA 2 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย หลังจากที่ผมห่างหายไปนานกับวงการของเกม Dota เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ในเรื่องการเล่นนะฮะ หมายถึงเรื่องการ เปิดกล่องนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ไหนๆมันก็ได้โอกาสมาเปิดทั้งทีแล้วนะครับเนี่ย ผมก็เลย ไปทำการดูว่าเฮ้ยมันมีกล่องอะไรมาใหม่บ้าง ปรากฏว่าครับมันมีเนี่ยครับ สองกล่องนี้ฮะ ดูข้างในกันเลยครับ กล่องแรกนะฮะ Treasure of the Ram Lane Wall ปะ Lane Wall นะ Lane Wall ครับ เป็นกล่องของ ช่วงกิจกรรมของ Year Beast นะครับ ซึ่งแม่ง เป็นสไตล์จีนๆนะฮะดูครับแต่ละตัวผมบอกเลยครับ ผมอยากได้กล่องนี้มากเลยนะฮะมีตัวค่อนข้างจะสวยนะฮะ นี่ผมบอกเลยครับ วันนี้ผม ไม่ซื้อหมดนะ เพราะว่ามันไม่ลุ้นไงฮะซื้อหมดคือในระบบของเกม Dota เนี่ยคือมันได้ทั้งหมดไงฮะ ทางที่ดีผมขอได้มูนสักตัวหนึ่งครับ ผมชอบตัวนี้มากเลย มันเท่มากเลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็ขอเป็น Full Spirit นะ อีกตัวหนึ่งเอาอะไรมาก็ได้ฮะ แต่ดีๆก็อยากจะได้นี่นะครับสเวนนะฮะ ถึงผมจะไม่เล่นก็เถอะแต่มันสวยมากครับ แล้วก็โคเรียนะฮะ สวยนะครับ โคเรียตัวนี้เป็นของDota What the Fuck นะฮะ เป็นช่อง YouTube ที่ทำฮาๆของ Dota นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมแม่งเปิดกล่องมา หลายเยอะมากแล้วนะฮะ แม่งเคยได้ rare อยู่อันเดียวครับ แบบ ไอ้ที่หมดเป็นหมื่นน่ะทุยบาเวอร์ไป เยอะมากนะครับ แต่ว่าแบบแม่งได้มา อันเดียวแล้วแบบแม่งไม่เคยได้คือแบบให้กูบ้าง มึงอย่าใจแบบขี้หวงอ่ะ และกล่องอีกอันหนึ่งนะฮะ The Search of the Spring Blossom นะฮะ ไอ้กล่องนี้ก็เป็นแบบสไตล์เดิมนะฮะจีนๆพื้นๆนี่เป็นเหมือนกับชนบทชนบทหน่อยนะฮะ Phantom Lancer นะ ผมชอบ Phantom Lancer มากเลยนะ กับ Phantom Assassin นะฮะ ถ้าไปใส่กับ Arcana ที่ผมมีมันน่าจะดูสวยกว่านี้นะครับผมอยากได้ตัวนี้กับ ไอ้นี้นะฮะ ถ้าทางที่ดีก็ได้ Disruptor มันก็ดีนะครับ ผมก็เล่นค่อนข้างบ่อยนะครับ ดูครับสัตว์มันสวยนะครับ กล่องช่วงนี้มาทำแบบสัตว์มันสวยมากเลยนะครับไอ้ที่เหลือก็เอาอะไรก็ได้นะฮะ คือผมไม่อยากได้กล่องนี้มากกว่าเว้ย มันต้องเปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมอันที่ไม่ค่อยอยากได้ เฮ้ย ถ้าพูดว่าอยากได้มันจะ เดี๋ยวนะพูดว่าอยากได้มันจะไม่ให้เหรอครับ เกมนี้ไม่กุนตีนครับ ผมไม่อยากได้สักอันเลยสัตว์ แล้วกูซื้อมาทำไมวะ <laughs> โอเคนะครับ ผมจะลองเปิดกล่องแรกของ The of the Spring นะฮะ ซึ่งอะไรมาก็ได้แหละ ลุ้นกันนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้ดีใจที่กูได้บ็อกปิ้งเว้ย Accept all มี2ครับ แสดงว่าผมได้1ชิ้นมาเป็นแรไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เปิดกล่องวันนี้ก่อนวะกูจะได้แรยัดเข้แรแม่งสวยทั้ง2อันเลยอ่ะ ไอสัตว์ดูสิครับผมจะได้ Disruptor หรือวอร์ดครับ ได้วอร์ดครับดีครับ อย่างน้อยก็ได้ปลอบใจแล้วนะฮะได้วอร์ดมาแท่งหนึ่งนะฮะ เหี้ยถ้าผมเปิดกล่องนี้ก่อนที่ผมได้ เฮ้ยเดี๋ยวดู ผมได้โคเรียเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่เปิดก่อนเอาวะมึงเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปไอ้เหี้ยมึงกลับมาก่อนดวงกูไอ้สัตว์เร็วๆแม่งรีบเปิดครับ มึงยังอยู่ใช่ไหมกูรู้มึงยังอยู่มึงต้องอยู่กับกูก่อนนะอย่าเพิ่งไป ไอ้สัตว์แม่งไปแล้ว มึงไปแล้ว เริ่มเป็นศพแล้วอย่างนั้นก็คุ้มครับได้วอร์ดมาหนึ่งดูผมกูสิ แต่ผมอยากได้จริงๆนะเอาผมขออีกอันหนึ่งแล้วกัน มูนอะมูนนะไอ้เฮียได้แอคมาแล้วคือแม่งอยากได้ไหนแม่งจะไม่ค่อยได้แม่งน่าพูดเลย โคเรียนะปลอบใจกูนะขอร้องละ คอยดูนะแม่งจะมีไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่มาเว้ย อีก2กล่องแม่งจะได้3ตัวเฮียนี่แม่งไม่เคยได้หรอกครับ2ตัวนี้ ข่วยบอยข่วยวาวไอ้สัตว์ ผมพูดอะไรผิดปะ อีกกล่องนึงนี่แม่ง อีกกล่องนึงแม่ง2ตัวนี้แน่ๆครับโอกาสแม่ง50-50แต่แม่งต้องได้2ตัวเนี้ยเชื่อผมสิ ผมเปิดนี้ก่อนแล้วกันแม่งเซ็งเลยครับ ต้องแอดนะ กดต้องแอด แรปเตอร์ก็ได้เพื่อน มา อ่านให้กู คือกูไม่เล่นน่ะพวกนี้คือมึงได้กูมาแต่กูไม่เล่นมึงเข้าใจเป้าหวา เอาละฮะ ผมว่ากล่องแรมันต้องมากล่องแรกกับกล่องสุดท้ายใช่ป่ะงั้นเอาเยี่ยนี่ไป ไหนก็ได้มาละ ไปเลยมึงเส้นไปเลยมึงเอาเยี่ยเลยมึงเอามาเลยสัตว์กูไม่อยากได้มึงสักอันละ มึงเอามันเลย นี่ไงกูบอกแล้วไงเย็ดเคไม่ได้สักอันนะครับ โอ้โหแม่งดู3อันแม่งได้ส้นตีนแม่งมี6อันไอ้3อันที่อยากได้แม่งไม่ได้สักอัน มึงคอยดูนะ เชื่อไหมครับ แม่ง2อันนี้เว้ย แม่งต้องเป็น Nyx Assassin กับเฮีย Keeper of the Light นี่เว้ยเชื่อผม ผมจะบอกเลขไปแทงเว้ยแม่งออก2ตัวเนี่ย ยัดแค่ ซื้อไม่ถูกแต่หวยไปเลยมึง มากูซื้อหวยจริงอ่ะกูบอกเลยกูจะทุ่มตังมาเปิดกล่องกูไม่เปิดมึงไงกูจะซื้อหวย เอาอะไรดีวะเหี้ยอันนี้หวยเย็ดเค โหไม่ได้ตัวที่ผมอยากได้สักอันเลยนะเว้ยจริงนะ ดูก่อนครับ เนี่ยผมบอกผมจะได้ตัวเนี้ยกับอันเนี้ย ซูมแม่งได้3อันขอบครับ เนี่ยดูครับไอ้นี่ครับ ผมไม่อยากได้2อันนี้เว้ยแม่งไม่ได้ โคเรียกับสเวนกูไปไหนไอ้สัตว์ ถ้าเราท้อครับ เราก็จะไม่ทำอะไรไม่สำเร็จอะไรเลยครับเพราะฉะนั้น ผมแม่งอยากได้มูลอะ ใส่ครับใส่ไป มาเลยสัตว์ มา มึงเอาสิไอ้สัตว์มึงอีก3กล่องส้นตีนนี่มึงต้องให้กูสักอันหนึ่งแล้วเว้ย ไม่ให้นะมึง กูบอกเลยกล่องแรกคอยดูนะครับไอ้เหี้ยนี่ถ้าได้อันนี้ผมจะบอกเลขไปซื้อหวยแม่งซื้อไปเลยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอ้ยกูล้อเล่นใจเย็น กูขึ้นอากาศมันร้อนนะไป มาไอ้เหี้ย มา ไม่ได้หวยแล้วไม่ได้หวยกันแล้วพวกคุณไม่ได้หวยกันแล้ว ต่อเลยครับต่อเลยครับ มึงต้องแลสักอันแล้วกูเจ๊งเลยนะกูบอกเลยกูหมดตังค์กับมึงกูทุ่มมึงเลยนะเว้ย ลุงนี้กูเงินไปซื้อหวยแล้วนะเว้ยนี่กูเพื่อมึงต้องแลสักอันอะมาสเวนมาเร็วเร็วเร็ว ผมว่าไม่ต้องใช้เคล็ดวิชาแล้วล่ะ ทำท่าหาแมทครับ ผมต้องทำท่าหาแมทแล้วล่ะไป เหมือนกับผมไม่สนใจแล้วไงทำท่าหาแมทเล่นเกมหน่อยครับ เล่นเกมหน่อยเล่นเกมหน่อยเอ๊ะ200สัตว์เอ้ย เฮ้ยผมคิดออกแล้ว แมวผมมาแล้วพอดี4อันที่5ต้องเคสครบทุกเคสเว้ย5มาแมว เอาแล้วฮะ อ้ายแมวกัด แมว ผมจะเอาแมวกด ผมจะให้แมวผมกด แมวเดี๋ยวกูเล็งเมาส์ก่อนอย่าเพิ่ง ดูนะฮะ แมวกดกด กด กดสิกดแล้ว มี2อันนะ กูได้ยินเสียงแผ่วๆจากลำโพงผมจะมีตาดู ผมน่าจะเปิดไอ้เหี้ยนี่กล่องแรกอะผมได้ rare ผมได้ extreme rare ผมได้โคเรียเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบดูดิ โอ้โห โอ้โหแบบสุดตีนครับเจ๊งแบบ ได้เหี้ยนี่มาไม่เอาไม่อยากได้เลยอยากได้ไอ้เหี้ยโคเรียแมวมึงอะไรนักหนาเนี่ยอยากได้โคเรียกับสเวนน่ะ แม่งอะไรไม่อยากได้มันก็จะมักจะได้อย่างนี้เลยครับ โอเคครับผมคิดเห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับแม่ง วันนี้ผมก็กินแมวดีกว่ากินข้าวแมวไหมฮะเคยลองกินข้าวแมวไหมฮะ
ไปแล้วครับผมมาเรือครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 